ครับไปเบิงภาพบรรยากาศนะครับที่ทางแม่ทัพภาคที่2ครับเพิ่นได้ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดสุรินทร์ไปประชุมเชิงปฏิบัติการเสริมทักษะในการพัฒนาพื้นที่เพื่อความมั่นคงตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาครับ วันที่ 22 มกราคม 2569 ครับ เวลา 9:30 น.ณ อาคารฝึกประสบการณ์วิชาชีพลานช้าง มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ นายจำเริญแหวนเพชร ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ให้การต้อนรับกับพลโทวีรยุหลักศิลป์นะครับแม่ทัพภาคที่ 2 เป็นประธานคณะกรรมการพัฒนาเพื่อความมั่นคงในระดับพื้นที่ในเขตกองทัพภาคที่ 2 เป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ การเสริมทักษะและศักยภาพการปฏิบัติงาน การพัฒนาพื้นที่เพื่อเสริมความมั่นคง ตามแนวชายแดนระดับจังหวัด ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2569 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานความมั่นคง ร่วมให้การต้อนรับและเข้าร่วมการประชุมอย่างพร้อมเพรียง
การประชุมเทื่อนี้นะคะมีความสำคัญเพราะว่าเพิ่นจัดขึ้นเนื่องจากสถานการณ์ความขัดแย้งตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาในช่วงที่ผ่านมาส่งผลกระทบต่อพื้นที่ในเขตของกองทัพภาคที่ 2 ค่ะ โดยเฉพาะจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์และกะบุรีรัมย์ว่าสิเป็นด่านความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของกำลังพลรวมถึงพ่อแม่พี่น้องตามแนวชายแดน ตลอดจนโครงสร้างพื้นฐานค่ะ ที่ยังขาดความพร้อม อย่างเช่นเส้นทางคมนาคม ระบบพลังงานไฟฟ้า ระบบสื่อสาร แหล่งน้ำ และก็ความปลอดภัยในชุมชนค่ะ
ทั้งนี้ครับเพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับปัญหาและกับภัยคุกคามด้านความมั่นคง ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ร่วมกันวิเคราะห์และกับประเมินสถานการณ์ รวมถึงจัดลำดับความสำคัญของปัญหา และพิจารณาจัดเฮ็ดแผนงานครับโครงการและกับงบประมาณในการพัฒนาพื้นที่ชายแดน บรรจุในแผนแม่บทและกับแผนปฏิบัติการ เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาอย่างเป็นรูปธรรมและยั่งยืน โอกาสนี้ครับได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิร่วมบรรยายพิเศษนะครับได้แก่พลตรีวิจิตรขจรกล้านะครับอาจารย์ทรงฤทธิ์โผลเงิน ผู้ซอยศาสตราจารย์ดร.ก้องภพชาอามาตย์นะครับและก็อาจารย์อังสุมารินทองแสน เป็นการถ่ายทอดองค์ความรู้และก็ประสบการณ์ด้านการพัฒนาพื้นที่เพื่อเสริมความมั่นคงนั่นเองครับ